กลุ่มศึกษานิเทศนะคะท่านสนโอฬารนะคะได้ทราบนะคะโรงเรียนกบินทร์บุรีนะคะ ทำการเรียนการสอนออนไลน์ตั้งแต่วันที่ สิบแปด พฤษภาคมนะคะจนถึงวันนี้นะคะค่ะก็เป็นเวลาสัปดาห์ที่ที่หกแล้วใช่ไหมคะค่ะสัปดาห์ที่หกแล้วนะคะ ค่ะในการปฏิบัติหน้าที่ก็ตอนเช้าเนี่ยเราจะมาพบกันนะคะในช่วงเวลา แปดจุดศูนย์ศูนย์ น นะคะของทุกเช้า แล้วก็มีรายการการรายงานผลนะคะของสรุปแต่ละวันในช่วงเวลา สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น ของทุกวันนะคะ โดยเฉพาะวันศุกร์เนี่ยเราจะสรุปในภาพรวมที่ค่อนข้างยาว ยาวนานสักหน่อยหนึ่งเพราะว่าเราจะสรุปรายสัปดาห์ด้วยนะคะเพื่อที่จะนำผลการปฏิบัติหน้าที่นำส่งเขตพื้นที่นะคะในการเรียนออนไลน์นะคะของทุกสัปดาห์นะคะแล้ว ที่ปฏิบัติเป็นพิเศษนะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะในแต่ละสัปดาห์นั่นก็คือในทุกวันศุกร์คณะครูจะออกตรวจเยี่ยมนะคะในการเรียนออนไลน์ของนักเรียนนะคะ เราก็มุ่งประเด็นไปเด็กกลุ่มที่สามนะคะที่ความพร้อมมีไม่มากนะคะก็จะไปดูเด็กกลุ่มนั้นนะคะเป็นเป็นพิเศษนะคะและในขณะที่ออกตรวจเยี่ยมนักเรียนก็จะหิ้วถุงปันสุขไปด้วยนะคะซึ่งภายในถุงเนี่ยก็จะเป็นข้าวสารอาหารแห้งนะคะในแต่ละสุขเนี่ยก็จะมีมากกว่าหนึ่งสายนะคะในการที่จะเดินตรวจเยี่ยมนะคะออกตรวจเยี่ยมนักเรียนนะคะของทุกชั้นเลยนะคะอันนี้ก็ขออนุญาตนำเรียนให้ท่านทราบ ส่วนสำหรับการสรุปนะคะของแต่ละวันก็เดี๋ยวท่านผู้อำนวยการกลุ่มท่านก็คงจะได้เห็นนะคะว่าโรงเรียนกบินทร์บุรีมีการสรุปอย่างไรนะคะและทั้งนี้คือทางโรงเรียนกบินทร์บุรีก็พร้อมที่จะ รับคำแนะนำจากท่านนะคะ ในการปฏิบัติหน้าที่ในเรื่องของการเรียนออนไลน์นะคะและส่วนส่วนช่วงท้ายของวันนี้ก็จะนำเรียนให้ท่านทราบถึงวัน ที่หนึ่งกรกฎาคมที่เราจะปฏิบัติหน้าที่ให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะอันนี้ขอ อนุญาตยังไม่นำเรียนท่านนะคะแต่จะให้คุณครูแต่ละท่านนำเรียนสรุป ผลการเรียนการสอนออนไลน์ของวันนี้ให้ท่านทราบนะคะค่ะผอ.ผอ.ขออนุญาตดำเนินการก่อนนะคะ ก่อนที่เดี๋ยวจะให้ท่านกล่าว หลังจากที่คุณครู รายงานจบแล้วนะคะค่ะท่านแรกขอเรียนเชิญท่านอาจารย์สุนิดาค่ะ
สวัสดีท่านผู้อำนวยการท่านศึกษานิเทศ และก็คณะครูทุกท่านนะคะ การงานในหน้าที่ครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ร่วมสุกันดาสุภเสถียรในวันนี้ ก็มีนักเรียนเข้ามารายงานตัวตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกาเป็นต้นไป จนกระทั่งถึงเวลานี้นะคะจำนวนสามสิบหกคน จากนักเรียนทั้งหมดสี่สิบแปดคน นักเรียนที่ไม่เข้ารายงานตัวนักเรียนที่มาสมัครเรียนใหม่สองคน และก็เป็นนักเรียนในกลุ่มที่รายงานตัวเข้าเรียนไม่สม่ำเสมอนะคะ ด้วยสาเหตุคือว่านักเรียนเนี่ยต้องไปช่วยผู้ปกครองประกอบอาชีพ
ส่วนสำหรับงานการสอนนะคะ สอนวิชาฟิสิกส์ชั้นม สี่ ม ห้า ม หก นะคะ ช่องทางการใช้สอนออนไลน์ก็คือสร้างกลุ่ม Facebook นะคะ ตอนนี้สัปดาห์นี้จะเป็นการติดตามงานเด็กที่ค้างค้างนะคะ ระดับชั้นม สี่ เนี่ย ก็จะค้างงานเยอะหน่อย ก็ได้ใช้วิธีการก็คือจับคู่บัดดี้อะค่ะ อย่างที่เคยรายงานไปแล้วนะคะ คือเด็กที่ส่งงานเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปให้ให้ช่วยเหลือเด็กที่ส่งงานต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
นักเรียนชั้นม สาม นะครับ ซึ่งเพิ่งไลฟ์เสร็จไปเมื่อสักพักเนี่ยครับของนักเรียนชั้นม สาม นะครับ ก็คือเนื้อหาเนี่ยก็จะเป็นการแบบให้นักเรียน เน้นกระบวนการคิดนะครับ ให้นักเรียนเนี่ยเข้าไปศึกษาในสิ่งที่ผมนำเสนอออกไป แล้วก็ตอบปัญหากลับมานะครับ แล้วก็จะใช้รูปแบบ คือทุกช่องทางที่ติดต่อกับเด็กได้ครับ ใช้หมดไม่ว่าจะเป็น เค บี Course ที่เราสร้างขึ้นมาเฉพาะบริบทของโรงเรียนกบินทร์บุรีรวมถึง Facebook นะครับ แล้วก็การติดต่อทุกช่องทางที่สามารถส่งงานเราได้ครับ เพื่อให้เก็บงานเด็กได้มากที่สุด อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ผมอยากจะ เก็บงานเด็กให้ได้มากที่สุด เพื่อเป็นคะแนนเก็บเอาไว้ครับ
ค่ะอันนี้เป็นผลการปฏิบัติงานของโรงเรียนกบินทร์บุรีนะคะซึ่งปฏิบัติหน้าที่เป็นประจำเช่นนี้ทุกวันทำการนะคะขอ อนุญาตนำเรียนอีกนิดนึงว่าในสัปดาห์ที่หนึ่งนะคะ การเรียนออนไลน์ของนักเรียนเข้ามาเรียนร้อยละแปดสิบสัปดาห์ที่สองร้อยละแปดสิบสองสัปดาห์ที่สามร้อยละเจ็ดสิบแปดสัปดาห์ที่สี่ผอ.จำไม่ได้นะคะสัปดาห์ที่ห้าร้อยละเจ็ดสิบห้านะคะแล้วก็วันนี้เป็น ถือว่าท่านสนนะคะให้เกียรติโรงเรียนกบินทร์บุรีนะคะได้เข้าร่วมประชุมฟังสรุปผลการปฏิบัติหน้าที่ของคณะครูนะคะในวันนี้ และก็คือพวกเราอยากได้คำแนะนำนะคะคำชี้แนะจากท่านนะคะว่าเราจะปฏิบัติการเรียนการสอนออนไลน์นะคะ ซึ่งในวันที่หนึ่งเป็นต้นไปเนี่ยโรงเรียนกบินทร์บุรีใช้วิธีการเรียนการสอนภาคปกติควบคู่กับการเรียนออนไลน์นะคะจึงอยากได้คำชี้แนะจากท่านนะคะขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านผู้อำนวยการนะครับ แล้วก็สวัสดีคณะครูที่เคารพทุกท่านนะครับ ครับ อย่างแรกต้องขอโทษก่อนเมื่อวันที่ทางคณะศึกษานิเทศไป โรงเรียนกบินทร์บุรีนะครับพอดีว่าติดไปอีกที่หนึ่งนะครับ ก็เลยไม่สามารถไปได้นะครับ ตอนแรกรับปากท่านผอ.ไปแล้วเราว่าจะไปด้วยตั้งแต่วันนั้นนะครับ ได้โทรมาขอโทษท่านผอ.แล้วว่า <laughs> ไม่ได้ไปนะครับครับอันดับแรกผมต้องขอชื่นชมท่านอาจารย์ทุกท่านนะครับ ที่ จริงๆแล้วเนี่ยผมทราบดีเลยว่าพอตั้งแต่ ช่วงระยะทดลองจัดการเรียนการสอนในเรื่องของ ทางไกลใน ระยะการ ของโควิดเนี่ยนะครับ สถานการณ์ของโควิดเนี่ยทางโรงเรียนแล้วก็คณะครูเนี่ยทำงานหนักมากกว่าปกตินะครับ แล้วก็เหมือนกับว่าจริงๆแล้วก็คือเหมือนกับ มีความรับผิดชอบใน ในการที่จะต้องจัดการเรียนการสอน เตรียมการเรียนการสอนนะครับ แล้วก็ พูดง่ายๆว่าอย่างท่านผอ.เนี่ยก็มีวิธีการบริหารจัดการที่ว่า คอยตอนเช้าที่จะมีการคุยมีการ ตอนเย็นจะมีการสรุปงานนะครับ จริงๆแล้ว <coughs> สิ่งที่ผมแนะนำได้ก็คืออันดับแรกนะครับ ในระยะทดลองเนี่ยครับ ด้วยแต่แต่ละโรงเรียนมีบริบทที่ไม่เหมือนกันในการจัดการเรียนการสอนในกลุ่มสาระวิชา ก็มีบริบทในการจัดการเรียนการสอนมีปัญหาไม่เหมือนกันนะครับโรงเรียนน่าจะจัด พี แอล ซี ซึ่งตรงนี้มันก็เหมือนเป็น พี แอล ซี อยู่แล้ว แต่อันนี้มันเป็นลักษณะของ inform ก็คือ แจ้งข้อมูลถูกไหมครับ แต่ว่า ทางโรงเรียนสามารถที่จะทำ พี แอล ซี เป็นเหมือนชั่วโมง พี แอล ซี ในเรื่องของ การจัดการเรียนการสอน ในช่วงของสถานการณ์โควิดที่ผ่านมา เพื่อที่จะสรุปกระบวนการหรือวิธีการหรือเบสที่เกิดขึ้นจากการทำงานของโรงเรียน นะครับ อันนี้น่าจะจัดทำไว้เป็นครั้งหนึ่งนะครับ ในช่วงของการจัดการเรียนการสอน แล้วก็จากสังเกตจากที่ที่วันนี้ที่ท่านอาจารย์หลาย ๆ ท่านรายงานก็คือว่าท่านอาจารย์หลาย ๆ ท่านเนี่ยครับ ได้ได้มอบหมายงานให้เด็กนะครับแล้วก็เป็นห่วงว่าเด็กจะกลัวจะมีงานเยอะหรือว่า บางทีก็คือแบบว่าเราไม่ได้ strict มากเพื่อให้เด็กมีเวลาในการทำงานใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างหนึ่งที่ถ้าสถานการณ์เป็นแบบนี้เนี่ยอย่างหนึ่งที่อยากจะเรียนก็คือ เราสามารถที่จะบูรณาการร่วมกันในสายในกลุ่มสาระวิชาหรือระดับชั้น เพื่อเหมือนเหมือนกับว่าเป็นการลดปริมาณงานของเด็กลง โดยการที่ครูทำงานร่วมกัน แล้วตัวคุณครูเองที่จะต้องมาตรวจประเมินเยอะๆเนี่ยมันก็อาจจะลดขอบข่ายงานลงไปได้เหมือนกันนะครับจริงๆแล้วมันก็ <coughs> ตรงนี้หลายๆโรงเรียนก็เป็นเหมือนกันโดยเฉพาะโรงเรียนใหญ่นะครับตอนที่ผมไป ไปปรอเนี่ย ผมพบว่าสัปดาห์แรกของการทดลอง นะครับตั้งแต่วันที่สิบแปดถึงยี่สิบสองเนี่ยทางปรอเนี่ยเขาให้คุณครูรายงานว่าสัปดาห์แรกทำอะไร เขาให้เอกสารมาเพราะว่าคณะจากสพทลงไปติดตาม เชื่อไหมครับ วิชาศิลปะมี มีอยู่แปดอาจารย์อยู่แปดท่านมั้งครับ แต่ว่าผมเห็นรายงานไปแล้วห้าชิ้นนะครับ <laughs> สัปดาห์แรกก็รายงานไปแล้วห้าชิ้น นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นที่ต้องแบบว่าสตริกมากในช่วงนี้นะครับ เราเราเหมือนกับว่าถือว่า เป็นการเรียนรู้ทั้งคุณครูแล้วก็นักเรียนด้วยเรียนไปพร้อมกันเลยนะครับผมว่าอาจารย์หลายๆท่านก็ ตอนนี้ก็เชี่ยวชาญในการใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนมากขึ้นนะครับ เอ่ออย่างหนึ่งที่ ที่คาดว่าทางคณะที่ลงไปเมื่อวันนั้นก็จะได้เก็บมาแล้วก็จะสะท้อนไปทางสพทก็คือ ข้อของการที่ เด็กมีปัญหาจริงๆในเรื่องของ เอ่อ การใช้อินเทอร์เน็ตนะครับว่า เราไม่ได้ต้องการ ที วี Box จากทางสพท สิ่งที่เราต้องการจริงๆคืออยากให้เน็ตเด็กมีชั่วโมงอินเทอร์เน็ตที่ใช้งานได้มากกว่านะครับเพราะต้องยอมรับกันว่าจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้ใช้ ดี แอล ที วี อะไรกันเท่าไหร่ในระดับมัธยมพวกเรานะครับ ครับผมเอ่อ อีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อเปิดการเรียนการสอนช่วงวันที่หนึ่งกรกฎาคมแล้วเนี่ย มันจะ เป็น new normal ใช่ไหมครับมันจะกลายเป็นว่าโรงเรียนขนาดเล็กอย่างโรงเรียนกบินทร์บุรีเนี่ยครับ เป็นโรงเรียนที่ได้เปรียบนะครับเพราะว่าสามารถที่จะ ควบคุมดูแลในเรื่องของสุขอนามัย ของเด็ก ได้ดีกว่าโรงเรียนขนาดใหญ่เพราะว่าด้วยปริมาณของนักเรียนเนี่ยไม่เยอะนะเพราะงั้นเนี่ยเราผมเชื่อว่าท่านผอ.ต้องมีกระบวนการที่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ผมเห็นได้ยิน เค บี Course เค บี Course มากเนี่ยเดี๋ยววันหลังผมไปโรงเรียนแล้วต้องขอชมหน่อยนะครับ ได้ที่ที่ท่านอาจารย์หลายท่านพูดเนี่ยครับ เค บี Course นะครับที่เป็นกบินทร์บุรี Course เนี่ยนะครับต้องขอเข้าไปเยี่ยมชมนะครับส่วนเรื่องสถิติลดลงนะครับไม่ ไม่ใช่เพราะเรานะครับสถิติลดลงเนี่ยผมพูดหลายโรงเรียนเลยว่า ที่สถิติลดลงมันเริ่มลดลงตั้งแต่เมื่อรัฐมนตรีพูดว่าเป็นการทดลองนะครับ ถูกไหมครับคือตั้งแต่รัฐมนตรีเนี่ยพูดว่าอ๋อยังไม่ใช่ของจริงนะเป็นแค่ทดลองอะไรอย่างเงี้ยยังไม่เอาจริงเนี่ยเด็กที่เคยมากันมากมายก็หายไปหมดเลยนะครับ ครับผม สัญญาณโอเคสัญญาณยังมีอยู่นะครับครับท่านท่านผอ.ครับสำหรับผมก็น่าจะมีเพิ่มเติม ในส่วนที่ผม ได้เข้ามา รับฟังในการรายงานประจำวันของทางโรงเรียนเพียงแค่นี้นะครับแล้วก็ขอบพระคุณท่านผอ.มากนะครับที่เชิญเข้ามามีส่วนร่วมนะครับเพื่อให้เข้าใจบริบทของแต่ละที่แต่ละสถานศึกษามากขึ้น นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณมากครับท่านผอ.ครับขอบพระคุณครับคุณนะครับ
สักสักถามข้อสงสัยได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับท่านผอ.
ได้ใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะ คือโรงเรียนกบินทร์บุรีเนี่ย ปฏิบัติ การเรียนออนไลน์เนี่ย ตั้งแต่วันที่ สิบแปด พฤษภาคมนะคะ แล้วก็ คือเราปฏิบัติกันจริงนะคะ แล้วก็จะเก็บชั่วโมงการเรียนของเด็กจริง เก็บเก็บผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนจริงนะคะ ตรงนี้สามารถที่จะนำไปประกอบเป็นส่วนหนึ่งของวิชาในชั่วโมงเรียนในการเรียนการสอน สเต็ปต่อไปได้หรือไม่คะ ตรงนี้
คือคืออย่างนี้นะครับท่านผอ.วันนั้นนะครับที่ที่เราดูที่สพฐ.ชี้แจงนะครับ
ค่ะ
ว่า มันเหมือนที่รัฐมนตรีพูดว่าให้เป็นการเหมือนทดลอง ทดลองเรียนเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการประเมินนะครับเขาบอกว่าไม่ไม่ไม่สามารถ ให้ ให้เป็นการประเมินได้แต่ผมเชื่อว่าจริงๆแล้วเป็นบริบทของโรงเรียนเพราะว่าท่านท่านผอ.ครับมัน เด็กไม่ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับถูกไหมครับที่เข้ามาอันดับแรกคือเมื่อโรงเรียนเปิดแล้วเนี่ยท่านผอ.กับคณะครูน่าจะมีปัญหาหนึ่งคือความเหลื่อมล้ำของเด็กสามกลุ่ม กลุ่มแรกคือกลุ่มที่เข้าเรียนประจำ กลุ่มถัดมาคือเข้าบ้างไม่เข้าบ้างแล้วก็อีกกลุ่มนึงคือไม่เคยเข้าเลย เนี่ยครับพอพอสามกลุ่มนี้ท่านท่านท่านผอ.อาจจะต้องมีนโยบายหรืออาจจะต้องมี มีกลยุทธ์ในการทำยังไงให้เด็กสามกลุ่มนี้ครับ สามารถที่จะเข้า พูดง่ายๆว่าถ้าผ่านระยะเวลาไปสักช่วงหนึ่งเนี่ยเด็กต้องสามารถปรับระยะเข้าด้วยกันแล้วก็แต่ผมว่านะครับ งานที่เด็กทำหรือมีความรับผิดชอบมาแล้วเนี่ย สำหรับผมมองว่า ผมมองในเรื่องของพฤติกรรมในเชิงจิตพิสัยว่าเด็กที่มีความรับผิดชอบส่งงานประจำ อะไรอย่างเงี้ยข้อมูลเหล่านี้ล้วนเป็นหลักฐานตอนในการประเมิน ในในในการประเมินเด็กส่วนหนึ่งได้อยู่แล้ว มัน สมมุติว่ามันเป็นภาพรวมใช่ไหมครับตอนตอนปลายภาคหรือว่าจะมีการที่พูดได้ง่ายว่าช่วยเด็ก ในในเรื่องของคะแนนหรืออะไรอย่างเงี้ย ผมเชื่อว่าตรงส่วนนี้ที่จัดเก็บไปแล้วเนี่ยมันสามารถทำได้และที่สำคัญคือมัน มันไม่ใช่ว่าการเตรียมตัวจัดการเรียนการสอนช่วงที่ผ่านมา พอหนึ่งกรกฎาคมแล้วมันจบแปลว่าจบเลยครับมันแปลว่าไอ้ข้อมูลที่เตรียมไว้สำหรับตรงนั้นน่ะมันสามารถมาจัดการเรียนการสอนไป ได้เพราะว่านโยบายตอนนั้นก็เหมือนกับมีหลายๆโรงเรียนพูดเหมือนกันว่า ไม่มีทีวีใหม่ไม่เป็นไรไม่มีโทรศัพท์ใหม่ไม่เป็นไรเมื่อเปิดกลับมาเรียนแล้วทุกคนจะได้เรียน เต็มหลักสูตรครบตามหลักสูตรแน่นอนแต่สำหรับคำถามของท่านผอ.ครับ เอ่อผม ผมเรียนตรงๆอย่างนี้ว่า ถ้าตามที่ได้ยินสพฐ.พูดวันนั้นน่ะเขาเขา ไม่อนุญาตแต่ถามว่า โดยพฤติกรรมที่เด็ก ทำมาในตลอดช่วงจัดเตรียมการเรียนรู้ผมว่าคุณครูสามารถที่จะแปลงพฤติกรรมเหล่านั้น หรืองานหรือความรับผิดชอบเหล่านั้นน่ะเป็นคะแนนได้ซึ่งงานบางอย่างงานที่เล็กๆหรือเหมือนแบบฝึกเนี่ย โดยปกติแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าพอเปิดเทอมมาก็ต้องทำแบบฝึกตรงนี้คนทำแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยน สมมุตินะครับสมมุติผมเป็นครูจัดการเรียนการสอนผมอาจจะมี policy ประมาณนี้ว่าเด็กที่เข้ามา ทำได้เข้ามาเรียนแล้วเข้ามาทำแบบฝึกแล้ว อาจจะเอาเด็กกลุ่มนั้นมาพูดได้ง่าย เป็นการเหมือน flip classroom สมัยก่อนกับด้านการเรียนคือหมายความว่าเขามีความรู้แล้วเอาเข้ามา discuss ส่วนเด็กที่ยังไม่ได้เรียน ก็ให้เรียนให้ทันเพื่อนในลักษณะของคอนเทนต์ อย่างเงี้ยมันก็น่าจะจัดจัดการได้แล้วก็ถามว่าตอนนั้นก็คือทุกคนก็จะมีพูดง่ายๆได้ทำแบบฝึก ได้ได้เรียนรู้ครบเท่าเทียมกันแล้วอย่างเงี้ยครับท่านผอ.นะครับก็อันนี้วันนี้เนี่ยนะครับก็ได้รับการบ้านไปหลายเรื่องนะครับแล้วเดี๋ยวจะไป ติดตามเก็บข้อมูลมาให้แล้วจะแจ้งผ่านทางท่านผอ.นะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ครับผมแล้วมีโอกาสยังไงท่านถ้าท่านผอ.เชิญเดี๋ยวอาจจะได้มาคุยกันอีกนะครับครับผมครับขอบพระคุณครับท่าน ครับ
ค่ะขอบคุณท่านมากค่ะ
ครับ
ขอบคุณท่านมากค่ะ
ครับผมครับครับสวัสดีครับงั้นขออนุญาตรีบไปก่อนเลยนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณ
เพราะท่านผอ. ได้ประชุมต่อครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ